สวัสดีครับ วันนี้ โท <coughs> ษนะครับ จะพามาดู หอยเชอรี่สีทองนะครับ ช่วงเวลาว่าง เล่นกับน้องเขาก็รู้สึกมีความสุขนะครับ วันนี้ เปลี่ยนน้ำให้น้องเขาใหม่ ดูน้องเขา มีความสุขดีนะครับ หอยเชอรี่สีทอง ตอนนี้ กำลัง เป็นที่ต้องการของตลาด เพื่อนๆคนไหนสนใจเลี้ยงก็ ลองเลี้ยงดูนะครับ ผมว่ามัน เนื้อมัน เป็นสีเหลือง สวยดี ส่วนมากก็จะเลี้ยง แบ่งปันแพร่ขยายพันธุ์กัน ยังไม่สามารถยังมีปริมาณยังไม่มากพอที่จะ ใช้บริโภคเป็น เนื้อเป็นอาหารนี้ ส่วนมากเขาจะเพาะ ขยายพันธุ์แบ่งปันไข่หรือตัวอะไรไปนั่นนะครับ นี่ก็ สำหรับ หนุ่มธาดาฟาร์มก็เลี้ยง โดยการเน้นการให้ แหนแดงและผักตบชวาเป็นหลักเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนน้ำให้มันบ่อยนะครับ ตอนนี้ที่ฟาร์มนี่ก็ กำลัง รุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ กำลังวางไข่ ได้ดีนะครับ ซึ่งการเลี้ยงก็มันก็เหมือนกับหอยเชอรี่ทั่วไปครับหอยเชอรี่ พื้นบ้านทั่วไป กินมันก็สามารถกินได้ทุกอย่างเพียงแต่ของผมนี่ผมเน้นแหนแดง เพราะมันจะมีโปรตีน สำหรับ สัตว์สำหรับอะไรได้มาก แล้วก็หลักๆคือ มันจะไม่ทำให้น้ำ เน่าเสียง่าย เพื่อนๆ ก็ลองใครสนใจก็ลอง เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้ดูนะครับลองดูว่า ในอนาคต อาจจะเป็นรายได้เสริมได้อะไรเงี้ย ใครสนใจก็ลองติดตามดูนะครับ เผื่อ สนใจอยากจะได้ ไข่หรือว่าตัวไปเพาะขยายพันธุ์ก็ ฝากติดตามที่ ช่อง tada chanel นะครับ หรือว่า นุ่มธาดาฟาร์ม จะมีไข่มีตัวแบ่งปัน ติดต่อสอบถามดูนะครับใครสนใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หอยเชอรี่สีทอง โอเคครับ เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับฝากติดตามดูด้วยนะครับ tada chanel นุ่มธาดาฟาร์ม